ไม่ค่อยอร่อย กินข้าวกับอาหารก็ไม่กินได้นิดเดียวนะคะเนาะมันร้อนนะ กินแค่ ที่ลดลงนะแต่มันลดไม่เยอะหรอกแต่ก็ลดเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เปิดบ้านเนาะสองวัน ร้อนมากๆเลย คอมเมนต์เห็นนอนหลับๆตื่นๆมันร้อนเนาะ เป็นไงบ้างเนาะไก่คงก็ร้อนเหมือนกันเนาะไก่ <coughs> บ้างไม่เห็นบ้างเด้อเพื่อนๆขออภัยนะคะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างตอนแรกเห็นดีๆคุยกันกับ นอนหลับๆตื่นๆมันร้อนเนาะ เป็นไงบ้างเนาะไก่คงก็ร้อนเหมือนกันเนาะไก่ <coughs> มากเลยนะเขาบอกเนาะ ก็คือมันมันขึ้นแบบไวน่ะโอ้สวัสดีค่ะคุณวีวันคุณวีวันก็มา เป็นยังไงเนาะ <coughs> คุณนากำไรสบายดีปะคะ พี่เห็นเม้นแล้วนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะเห็นนานแค่ไหน บางครั้งก็เห็น ขอบ นากำไรคันบ่ได้อ่านอีหยังก็แปลว่าบ่เห็นคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อที่แรกสองรอบเช้าเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะขึ้นสองรอบ ขึ้นไปเลยถ้าเรา ถ้าเราเร่งเร่งเร่งนี่ มันขึ้นมันจะขึ้นไว ขออนุญาตทำงานนะคะเพื่อนๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่ไม่พอเพราะว่ามันเย็นมันรู้สึก กินแล้วมันมีแห้งเนาะกินแล้วมัน เป็นยังไงเนาะ <coughs> คุณนากำไรสบายดีปะคะ ขอบ น้ำคือคุณพี่วันนานั่นแหละเราอาบน้ำกับหลานเป็นตะหยิน อาบน้ำสงกรานต์เนาะวันสงกรานต์ สวัสดีค่ะสวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดี เอ ไอ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้อยากไปอยู่บ้านนี่แหละ กินตะเข่าก็พอมันก็รู้สึกดีเนาะรู้สึกเย็นขึ้นนะ <coughs> ไปไหนก็ คนเยอะร้อนด้วยก็เลย น้องนวลก็มีปัญหายังไม่มองไม่เห็นอัน นั้นเวลาเหมือนกันนะ พี่ก็เป็นเหมือนกัน คุณปัญจาทองวาด ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับที่มาเที่ยวบ้านนะคะ น้ำแข็งก็ละลายไวๆเพราะว่ามันมันร้อนเนาะ ละลายเร็วมาก แต่ยังไม่เคยทำ เขาบอกว่าลองเตะดูตรงเม้นขึ้นตรงข้างๆมันจะมันจะเห็นเขาว่าอย่างนี้เนาะ แต่วัน เดี๋ยวนี้อยู่ใส่เนาะนะซุมนี่เพิ่นอยู่ <coughs> สวัสดีค่ะคุณสุ น้ำแข็งนั่นแหละ น้ำแข็งมาใส่กระติกไว้แล้วก็ใส่แก้วเนาะกิน มันร้อน ยังข้อมูลมันยังไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เยอะพอเนาะข้อมูลยังไม่เยอะพอเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่า มันก็เลย เมื่อวานตอนเย็นๆเนาะมันมันมันมีลมเนาะ มีลมเย็นๆมันเหมือนอ่ะเมฆหน่อยมันเหมือนมีเหมือนจะมีฝนเนาะ เออ น้องอัน ลูกซ้ายนะกำลังเห็น แต่คนที่ทำสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปแล้ว ถึงถึงเอ่อลูกบ้างไม่เห็นบ้างเด้อเพื่อนๆขออภัยนะคะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างตอนแรกเห็นดีๆคุยกันกับ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจมา เป็นพลังบวกให้กันเนาะค่ะเนาะ คุณปัญจานี่มาได้เนาะค่ะเนาะยังบ่ได้มามันวอนะซูมนั้นได้มาเนาะค่ะเนาะ ยังไม่ได้กลับมาใช่ไหม เพื่อนไปเที่ยวอ่าไปหับ มันเหม็นบ่ไหลอีกแล้วบ่บางนึงไหลดีดีเลย แต่ดูเวลาไอ้นั้นไม่ได้นะ โอ้สวัสดีค่ะ คุณสุ่มกวนพา น้องนวลตอนแรก เพิ่นพิมพ์ตั้งหลายแถวก็อ่านได้หมดเนาะ พอสักพักหนึ่งก็ สวัสดีครูโอ๊ะค่ะคุณเดียวกันชั่วโมงเดียวกันนี้สามคนอย่างนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องแบ่งเนาะ แบ่งว่าจะไปหาไปส่งกำลังใจให้กันไป เหมือนให้กำลังใจกันแต่ละบ้านเพราะว่า เพื่อนก็ยังมาหาเราเนาะ เรา ขึ้นมาเองเนาะ สวัสดีคุณปัญจาทองวาดเนาะ สวัสดีคุณปัญจาทองวาดยินดีต้อนรับนะคะคุณปัญจาเหงื่อซึมเนี่ยตลอดเลยขนาดพัดลมเนาะ เอาพัดลมเป่าตัวเองถ่ายเลยมันร้อน ส่วนงานแค่สองสามอย่างเองวันนี้นะ ทำอะไรอยู่เนาะคงเสร็จสงกรานต์นั่นแหละเนาะถึงจะได้เข้าไปเพราะว่ามัน มันเหมือนกับว่ารถเยอะเนาะคนเยอะรถเยอะเราก็ หลีกเลี่ยงเนาะค่ะเนาะหลีกเลี่ยงไม่อยากไปคนพากำลังรับชม ตอนนี้อยู่ไหนเนาะอยู่กทมหรือว่าอยู่เหนือ อยู่เหนือยังไม่มากะอาบอยู่ไปอาบอยู่สวนนะแต่ว่าก็บ่ได้ทายเนาะ ห่อนเนาะ ลงไปแช่น้ำ น้องนวลตอนแรก เพิ่นพิมพ์ตั้งหลายแถวก็อ่านได้หมดเนาะ พอสักพักหนึ่งก็ มาแล้วแป๊บหนึ่งก็เซ็น เปิดตาไว้อยู่ เพิ่นไปเปิดน้ำอันให้หลังคาไก่เพิ่นเพิ่นเลี้ยงไก่แล้วมันฮ้อนเพิ่นว่า สองรอบเช้าเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะขึ้นสองรอบ ขึ้นไปเลยถ้าเรา ถ้าเราเร่งเร่งเร่งนี่ มันขึ้นมันจะขึ้นไวก็ไม่เห็น <coughs> มีคนแนะนำบอกว่า ให้พี่เอามือแตะด้านข้างตรงที่เม้นขึ้นนะเขาบอกเขาบอกเนาะพี่ก็ไม่ เหงื่อซึมเนี่ยตลอดเลยขนาดพัดลมเนาะ เอาพัดลมเป่าตัวเองบอก ขยันคุณวีวันนะคุณบอยู่ซื่อๆคุณมีตั้ง แกงอันโน้นอันนี้ก็ทำโอ้ ขออนุญาตนะวันที่สิบหก เมษายนเนาะค่ะเนาะวันนี้ วันที่บ้านเพื่อนหลายหลายคนเนาะ พอใกล้ๆจบใกล้ๆจบมันมันเหลือไม่เยอะนี่เขาจะขึ้นสองรอบนะ เขาขึ้น แต่พอเรา เอ่อ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีอันนั้นอันนี้มาให้เราดูเนาะเหมือนสื่ออย่างเนาะน้องไก่บ่เนาะน้องไก่ได้มา ได้มาอยู่บ่เนาะ